สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับไอแลนด์ทัติชานะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นสุดฮอตค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เปิดโลกให้กับใครหลายๆคนนะคะ บางคนเนี่ยถึงกับตั้งข้อสงสัยว่าหุ้นในตลาดของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะทำเปอร์เซ็นต์บวกขึ้นไปได้ถึง สองหมื่น กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ และสำหรับหุ้นที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งตัวค่ะในหุ้น DW หรือว่า Derivative Warrant ซึ่งไอก็เคยมีการทำคลิปหุ้นที่เกี่ยวกับ Derivative Warrant ไว้เยอะแยะหลายคลิปเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนเทรดกันเนาะมันก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครที่เริ่มอยากจะศึกษาหาความรู้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ และในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวไอจะพาทุกคนค่ะมาดูข้อมูลกันนะคะ ว่าเจ้าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ทำไมวันนี้ราคาถึงพุ่งไปขนาดนั้นก็สงสัยเหมือนกันนะคะ ก็เลยมีการไปเปิดดูกระทู้ต่างๆนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีหลายๆคนที่มาแสดงความคิดเห็น แล้วก็ได้ไปเห็นคนที่ได้กำไรนะคะ เยอะเลย คือจากที่เขาลงทุนไปแค่ สี่พัน บาท ได้กำไรเป็นล้านเลยมั้งคุณผู้ชม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลจากคลิปนี้กันเลยนะคะ ว่าแต่ละคนเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรค่ะ ผู้ตั้งกระทู้นะคะ เขาก็ขึ้นมาเลยค่ะว่าสุดยอด DJI สี่ หนึ่ง ซี สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เอ ขนาด DW ใกล้หมดอายุยังเอามาเก็งกำไรกันได้ นี่มันบ่อนชัดๆ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าขอดูอยู่เงียบๆละกัน ซึ่งก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ของเขาด้วยนะคะว่า ตัวบอทอาจจะ error ตั้งโปรแกรมผิดพลาด อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งท่านเป็นสมาชิกหมายเลข หนึ่งหกศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์สาม นะคะ เขาก็มาบอกว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นครับ ปกติไม่มี volume เห็นในเฟซซื้องูงูปลาปลา สี่พัน ขาย เอ ที โอ งงงๆไปได้ สาม ล้านกว่าบาท แล้วก็มีคนตอบกระทู้นะคะว่าอ่าที่แน่ๆมีคนรวยจากบ่อนนี้ไปแล้วคนหนึ่งนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ไอ้ก็แอบไปดูในกลุ่มหุ้นมาด้วยนะ เขาก็ซื้อไปแค่ สี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ได้กำไรมา สาม ล้านกว่าบาทเลยค่ะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะคะ ยังงงอยู่เลยว่าเอาได้กำไรเหรอและในกระทู้นี้นะคะ ก็มีคนที่เขาเข้าไปเทรดนะคะ แล้วก็ได้เงินมา สองร้อย บาทด้วยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งท่านเนี่ยก็บอกว่า DW หรืออิงตัวไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่ว่าเจ้าหุ้น DW ตัวนี้อิงกับหุ้นไทยตัวไหนนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่หุ้นไทยค่ะ ซึ่งไอเองก็ได้ไปหาคำตอบมาให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับ DW ตัวนี้ DJI สี่ หนึ่ง ซี สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เอ นะคะ ก็อิงมาจากหุ้น ดี เจ ไอ ของนิวยอร์กเลยค่ะ ชื่อเต็มๆก็คือ Dow Jones Industrial Average นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยบวกขึ้นมาเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ โอ้แต่ไม่น่าเชื่อเนาะในตลาดบ้านเราขึ้นหนักมากสำหรับ DW สี่สิบเอ็ด นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาเป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์ค่ะ จากทาง เจ พี Morgan นะคะ ที่เป็นโบรกที่เขาจะออกสินทรัพย์ DW โดยอิงมาจากหุ้นในตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ หรือว่าตลาดของสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งทางโบรกนี้นะคะ เจ พี Morgan เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม เพราะว่าทาง เจ พี Morgan เองนะคะ ก็เป็นถึงสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐค่ะ แล้วก็มีสินทรัพย์กว่า สองจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ แล้วก็อยู่มานานกว่า สองร้อย ปีแล้วนะคะ คู่กับนักลงทุนมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มีการออก DW มาให้พวกเราได้เทรดกันในตลาดหุ้นไทยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องนำเงินไปลงทุนในหุ้นใหญ่ของทางอเมริกา เพราะว่าเวลาที่เราไปลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนค่าเงินนะคะ หรือว่าค่าคอมที่ค่อนข้างสูงนะคะ เขาก็เลยมีการออก DW มาให้พวกเราค่ะ แหมเรียกได้ว่าหุ้นตัวนี้นะคะ ค่อนข้างจะทำให้พวกเราเนี่ยตกใจกันมากเลย หลายๆคนก็บอกโหเปิดโลกไปเลยนะคะ ไอ้ก็มีการคุยกับเพื่อนๆก่อนที่จะมาทำคลิปเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็หลายๆคนเนี่ยหาคำตอบไม่ได้นะคะ ก็เลยไปหามาให้ว่าเออ DW คืออะไรนะคะ แล้วก็เจ้าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันมาจากไหนในเมื่อ ดี เจ ไอ เนี่ยมันไม่มีในตลาดประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็น่าจะได้คำตอบครบถ้วน แล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ หากเพื่อนๆค่ะมีความคิดเห็นหรือว่าอยากจะให้ไอ้ทำคลิปอะไรอีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ บอกกันได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์และทีมงานของ Money Hero ให้พวกเราเนี่ยได้ผลิตคลิปและคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะที่อยากจะรับทราบข่าวสารโดยที่ไม่ตกหล่นเลยนะคะ ก็สามารถที่จะกดกระดิ่งกันไว้ได้เลยค่ะ และก็แน่นอนนะคะว่าบางท่านเนี่ยอยากจะสนับสนุนพวกเราวันนี้ทาง Money Hero นะคะก็มีบัญชี Donate อยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วสามารถที่จะคลิกลงไปอ่านรายละเอียดได้เลยค่ะ แล้วก็ขอฝากช่องทางในการติดตามหอยแลนด์เองด้วยนะคะ นั่นก็คือแฟนเพจ Facebook ทาทิชาจตุรบุญค่ะ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยเรื่องหุ้นกันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแลนต้องขอตัวลาไปก่อน อยากให้ทุกท่านค่ะลงทุนโดยใช้สติ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าศึกษากันให้มากๆ ก่อนที่จะลงทุนหุ้นตัวไหนเข้าไปดูในเรื่องของตัวงบการเงินของเขา พื้นฐานบริษัท อนาคตที่เขาจะเติบโตไปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาในเรื่องของพวกนี้ให้มากๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากท่านไหนที่จะต้องออกไปทำงานนอกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันบ่อยๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันไว้นะคะ แข็งแรงปลอดภัยกันทุกท่าน แล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ